ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้ารับทั้งหมดตามจำนวนรายการของขวัญ หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าความทะเยอทะยานนี้ช่างไม่จบไม่สิ้นจริงๆแต่ในขณะเดียวกันนางก็ถามขึ้นอย่างไม่เข้าใจว่าเจ้าพระยาเจิ้งเปียเพียเพียงกวาดล้างโจรเพื่อความสงบสุขของประชาชนทำไมถึงได้มีความดีความชอบขนาดนี้ หากเป็นการรบศึกปกป้องประเทศยกให้เป็นอ๋องก็พอเห็นสมควร อยู่เหวินเฮาพูดอธิบายว่าเพราะแถบเจิ้งเป่ยเป็นก้อนเนื้อร้ายของราชสำนักมาตลอด จำนวนคนเจิ้งเป่ยมีมากกว่า แปดแสน คน มีความพื้นบ้านที่แข็งแกร่งมาก เพราะในราชนสมัยราชวงศ์ก่อน ตอนนั้นฮ่องเต้เจียมีราชโองการกวาดล้างโจรทั้งประเทศ กระทำอย่างเอิกเกริก พวกโจรสลัดต่างหนีไปที่แถบเจิ้งเป่ยทางนั้นมีชายแดนติดเป่ยโม่จับกุมยากเมื่อราชสำนักนำกำลังทหารไปเจิ้งเป่ยจะเป็นการทำให้เป่ยโม่หวาดระแวง ดังนั้นฮ่องเต้เจียจึงจำต้องยอมให้พวกโจรสลัดปักหลักปักฐานอยู่ที่เจิ้งเป่ย ฉะนั้นจึงเป็นเหมือนการทิ้งก้อนเนื้อร้ายไว้ โจรสลัดเจิ้งเป่ยนี้ในทุกๆปีจะมีคนไปตามที่ต่างๆของเป่ยถังทั้งเผาฆ่าปล้นหลังจากปล้นเสร็จฆ่าเสร็จแล้วก็หนีกลับเจิ้งเป่ยหลายปีก่อนเสด็จพ่อส่งแม่ทัพฮู้ไปกวาดล้างโจรในเจิ้งเป่ย เดิมเพียงแค่อยากข่มขู่อยากพอควรหรือกดดันไว้แต่เจ้าพระยาเจิ้งเป่ยกลับสามารถกวาดล้างโจรสลัดทั้งหมด และที่เหลือทั้งหมดล้วนยอมสวามิภักดิ์อยู่ภายใต้การบังคับบัญชากองทัพทหารเจิ้งเป่ยพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังทหารให้มือเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยในตอนนี้ไม่นับคนแก่ผู้หญิงอ่อนแออย่างน้อยก็มีสองสามแสนนี่ยังเป็นแค่จำนวนคาดการณ์ หยวนชิงหลิงเข้าใจแล้วจึงพูดขึ้นว่าดังนั้นเจ้าพระยาเจิ้งเป่ยไม่เพียงมีความดีความชอบยังมีกำลังทหารใช่ความหมายนี้ไหม ไม่ผิด หากเจ้าพระยาเจิ้งเป็นเป็นของเจิ้งเป่ยจะไม่มีใครคัดค้านเขาชำนาญการศึกมีอำนาจสูงกลบนาย ตอนนี้ยิ่งวางมาดหยิ่งผยองเมื่อความทะเยอทะยานครอบงำจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของแผ่นดิน คราวนี้หยวนชิงหลิงค่อยเข้าใจความลำบากใจของฮ่องเต้หมิงหยวน นางรู้สึกว่าฮ่องเต้หมิงหยวนนับว่ามีเมตตาต่อนางมาก เป่ยถังเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้เขาวางแผนทุกอย่างไว้ดีแล้วนางกลับเพราะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนอื่นมาแย่งสามีของตนทำลายแผนการของเขาทั้งหมด หากโหดเหี้ยมเสียหน่อยคงจะไม่ไว้ชีวิตนางแน่ ทันใดนั้น หยวนชิงหลิงเกิดความซาบซึ้งในความรักประเทศรักประชาชนของฮ่องเต้หมิงหยวนขึ้นมาในใจเกิดความรู้สึกรักชาติมองดูอยู่เหวินเฮาอย่างจริงจังพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าห้าต่อไปเราจะต้องกตัญญูต่อเสด็จพ่อ อยู่เหวินเฮาสับสนกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของนางพร้อมพูดขึ้นว่าอะไรนะกตัญญูเขา เขาคำนึงถึงความทุกข์สุขของพสกนิกรและประเทศชาติ อยู่เหวินเฮารีตาลงรู้สึกว่าภรรยาจะค่อนข้างเทิดทูนเสด็จพ่อมากเกินไปแล้วเขาตัดสินใจที่จะต้องบอกถึงคุณลักษณะของเสด็จพ่อให้นางฟังว่าในฐานะที่เป็นฮ่องเต้เขากระทำเรื่องพวกนี้ถือเป็นหน้าที่ แต่ในฐานะความเป็นพ่อ เขาบังคับใจคนอื่นให้ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ หยวนชิงหลิงพูดดักเขาว่าเจ้าอย่าบ่นเลยเหมือนยายแก่ยอมรับว่าเสด็จพ่อเป็นฮ่องเต้ที่ดีคนหนึ่งจะเป็นไรไป อยู่เหวินเฮามองดูนางพร้อมพูดขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่าเจ้าหยวนเจ้าเปลี่ยนพักแล้ว หยวนชิงหลิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่าเอาละเอาละทานข้าวหรือยังหากยังไม่ทานข้าจะสั่งคนไปเตรียมให้เจ้า อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างประชดประชันว่าทานไม่ลงแล้วโกรธจนอิ่มแล้ว เจ้ายังไม่เชื่อฟังข้าในใจหงุดหงิดมาก หยวนชิงหลิงหัวเราะแล้วก็เดินออกมาเรียกหมันเอ๋อไปทำอาหารมาให้เขาทาน ปากพูดว่าไม่ทานไม่ทานรอหมันเอ๋อทำเสร็จแล้วยกมาให้ก็จัดการทานจนหมดสิ้นเสมือนพายุหอบเอาเศษปุยเมฆ เขาเงยหน้ามองดูตาคิ้วหยวนชิงหลิงที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมพูดขึ้นว่ากินลมไม่อิ่มต้องกินของอะไรจริงๆหน่อย แม่นมสี่กับหมันเอ๋อเข้ามาพูดกับหยวนชิงหลิงว่า เตรียมน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้ว พระชายาไปอาบน้ำได้แล้ว อยู่เหวินเฮาลุกขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าข้าช่วยเจ้า ตอนนี้ท้องเริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้ว นางอาบน้ำไม่ค่อยสะดวกบวกกับนางไม่ชอบให้แม่นมสี่กับหมันเอ๋อช่วยอาบน้ำอาบคนเดียวบางครั้งก็ทุลักทุเลมาก โรงอาบน้ำอบอุ่นมากจุดเตาไว้นานแล้วจวนเจ้าพระยาจิ้งนี้ไม่มีตี้หลงเป็นช่องใต้ดินที่ส่งต่อไอร้อนเข้าห้องอย่างที่จวนอ๋องฉู่ ดังนั้นทุกที่ที่ไปล้วนจุดเตาถ่านไว้ อยู่เหวินเฮาเห็นภายในโรงอาบน้ำอบอุ่นแล้วจึงเอาเตาย้ายออกไปด้านนอกรอเดี๋ยวเมื่อตอนสวมเสื้อผ้าแล้วค่อยย้ายเข้ามาอีก ตอนนี้ตั้งครรภ์ก่อนหน้านี้หยวนชิงหลิงเคยพูดไว้ว่าไม่แช่อ่าง ดังนั้นหมันเอ๋อทำเก้าอี้ไว้เพื่ออาบน้ำโดยเฉพาะหนึ่งตัวอย่างรู้ใจให้นางนั่งอยู่ข้างอ่างอาบน้ำข้างในมีด้ามตักด้ามยาวางไว้เพื่อใช้ตักน้ำอุ่นราดตัว อยู่เหวินเฮาช่วยนางถอดเสื้อถึงแม้เขาจะเป็นถึงเชื้อพระวงศ์แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบมานานหลายปีหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ละเอียดอ่อนในบางครั้งแต่ตอนนี้ก็เรียนรู้ที่รู้จักระมัดระวังแล้วอย่างมาก โครงสร้างเสื้อผ้าของผู้หญิงพวกนั้นก็รู้ทุกอย่างแล้วแน่นอน ความดีความชอบนี้มาจากการออกกำลังกายบางอย่างที่ได้กระทำไม่บ่อยนั้น มองดูผิวขาวผ่องของนางในใจอยู่เหวินเฮาถอนหายใจอย่างไม่หยุดลูกสามคนนี้มาไม่ถูกจังหวะเลย หากมาหลังจากหนึ่งปีงั้นช่วงเวลานี้คงจะได้สนุกอยู่ไม่น้อย หยวนชิงหลิงตบมือของเขาที่วางอยู่บนหน้าอกพร้อมพูดขึ้นว่ามือกำลังทำอะไรอยู่ ระงับอารมณ์รุ่มร้อนไว้ถามขึ้นอย่างน่ารักและอยากรู้ว่ารู้สึกว่าใหญ่ขึ้นมาก ไม่ใช่ไฟแดงนี้ค่อนข้างน่าแปลกให้ข้าดูดีหน่อย ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็รู้สึกว่าท้องโตขึ้นอย่างมากเขายื่นมือลูบหนึ่งทีพร้อมพูดขึ้นว่าพวกเจ้ายังไม่คลอดออกมา หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างจนใจว่าเจ้ารู้ว่าที่จริงความอบอุ่นภายในห้องไม่ได้อบอุ่นขนาดนั้นใช่ไหม อยู่เหวินเฮารีบตักน้ำราดบนตัวของนางระดับความอุ่นของน้ำกำลังดีเมื่อชโลมลงไปก็มีไอสีขาวฟุ้งไปทั่ว ระดับน้ำอุ่นพอดีไหมอยู่เหวินเฮาชโลมไปด้วยถามไปด้วย มืออีกข้างหนึ่งถูอยู่บนตัวของนางดูตั้งใจอย่างมาก หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าพอดีแล้ว นางมองดูนิ้วเท้าของตนเองยังดีที่ตนเองยังสามารถมองเห็น อยู่เหวินเฮาอาบอยู่สักพักแล้วก็หยุดเอาน้ำหอมอาบนี้ถูบนตัวของนาง จากนั้นก็ถูขึ้นถูลงอย่าตามใจท่าทีจริงจังตั้งใจกลับแฝงไปด้วยความต้องการแอบแฝง หยวนชิงหลิงอดไม่ไหวจนหัวเราะขึ้นมามองดูท่าทีดื้อดึงของเขาจึงถามขึ้นว่าเจ้าให้ข้าจัดการหาหญิงสาวให้เจ้าสักคนสองคนไหม อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างไม่เงยหน้าขึ้นมาว่าได้ เจ้าไปจัดการสิจะต้องเอาที่รูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้าหากหามาได้อย่าว่าแค่คนเดียวต่อให้มีสิบคนหนึ่งร้อยคน ข้าก็จะรับไว้ทั้งหมด หยวนชิงหลิงได้ยินเช่นนี้ในใจซาบซึ้งพร้อมลองถามขึ้นว่าเจ้าดูแต่รูปร่างหน้าตาหรือ อยู่เหวินเฮาเงยหน้าขึ้นจ้องมองดูนางจากนั้นก็ใช้ช้อนตักน้ำขึ้นมาอาบล้างน้ำหอมอาบน้ำพร้อมพูดขึ้นว่าห้ามเป็นหยวนชิงหลิงคนก่อนคนนั้น คนก่อนคนนั้นกับข้าในตอนนี้เจ้าคิดว่าแตกต่างกันหรือก็แค่อุปนิสัยเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างเองไม่ใช่หรือสีหน้าหยวนชิงหลิงแดงระเรื่อดวงตาเป็นประกาย อยู่เหวินเฮาไม่พูดตั้งใจอาบน้ำให้นางหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มาห่อไว้เช็ดบนเช็ดล่างจากนั้นก็รีบออกไปขนย้ายเตาไฟเข้ามาวางไว้ด้านข้างแล้วก็ช่วยนางสวมเสื้อผ้า หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาลุกขึ้นมามองดูนาง บนใบหน้าของเขามีหยดน้ำไหลลงมาจากบนหน้าผากผ่านแก้มผ่านรอยแผลเป็นแผลนั้นที่กลายเป็นสีชมพูหยดน้ำส่องหิ่งห้อยเรืองแสงบนเชิงเทียนผนัง เขาดูตั้งใจมากมีแสงส่องออกมาจากในความมืดมิดของดวงตา เขาถามขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าเจ้าใช่หยวนชิงหลินคนก่อนไหม ช่อง Tam Jai To Day บทที่สามร้อยแปดสิบเจ้าลองตีข้าดู หยวนชิงหลิงมองดูเขาหัวใจเต้นค่อนข้างรุนแรงพร้อมถามขึ้นด้วยเสียงแหบว่า หมายความว่าอย่างไร นิ้วมือของเขาค่อยๆชี้ไปที่หัวใจของนางพร้อมพูดขึ้นว่าภายในนี้เปลี่ยนเป็นคนอีกคน หานางขมวดคิ้วแล้วก็หัวเราะ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าอย่าทำเป็นนิ่ง ในใจเจ้าตื่นเต้นจะตาย หยวนชิงหลิงอืมหนึ่งทีก้มหน้าจัดการเสื้อผ้าพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าลองพูดมาสิว่าข้าตื่นเต้นยังไง อยู่เหวินเฮาประคองใบหน้าของนางไว้จ้องมองดูดวงตาของนางจ้องมองจนหยวนชิงหลิงใจไม่ดีจึงพูดขึ้นว่ามองอะไรมีอะไรก็พูดมา แววตาอยู่เหวินเฮาค่อยๆอ่อนโยนลงพร้อมพูดขึ้นว่าไม่พูดไม่อยากเห็นเจ้าพยายามโกหกคำพูดของเจ้าพวกนั้นตัวเจ้าเองยังพูดวกไปวนมา หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างเขินอายว่าอะไรกัน อยู่เหวินเฮายักไหล่พร้อมพูดขึ้นว่าไม่รู้ว่าไปเรียนฝีมือการแพทย์มาได้อย่างไรไม่รู้ว่าทำไมกล่องยานั่นถึงได้กลายเปลี่ยนเป็นใหญ่เล็กได้ในทันใดไม่รู้ว่ายาพวกนั้นมาจากไหน ถึงแม้ตอนนั้นท่าทีของเจ้าจริงจังมาก แต่ทุกสิ่งก็ไม่สามารถยืนหยัดนำมาพิจารณาได้ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างไม่พอใจว่าตอนนั้นเจ้าเชื่อแล้ว ข้าไร้เดียงสาเชื่อผู้หญิงชั่วร้ายอย่างเจ้าคนนี้อยู่เหวินเฮาอุ้มนางขึ้นมา โรงอาบน้ำนี้ทำได้ไม่ดีระบายน้ำช้าทำให้พื้นลื่น หยวนชิงหลิงซบอยู่ตรงหน้าอกของเขาพร้อมกับหัวเราะที่จริงเจ้าห้าค่อนข้างเถื่อนไปหน่อยแต่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นละเอียดอ่อนแล้ว อย่างน้อยเขาก็สามารถระงับความสงสัยภายในใจไว้ได้ไม่มาบีบบังคับนาง ช่างเถิดคำพูดพวกนี้ไม่จำเป็นต้องพูดแล้วที่จริงเขาก็รู้อยู่แก่ใจแล้ว หลังจากอาบน้ำเสร็จทั้งสองสามีภรรยาก็พูดคุยกันอยู่สักพักอยู่เหวินเฮาค่อยกลับไป หยวนชิงหลิงกำลังจะนอนก็ได้ยินหมันเอ๋อเดินมาอย่างเร่งรีบพร้อมพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นว่าพระชายาอ๋องเว่ยมาอย่างโกรธจัดบอกว่าจะพบท่าน หยวนชิงหลิงอืมหนึ่งคำพร้อมพูดขึ้นว่าเร็วขนาดนี้เชียวข้ายังคิดว่าจะมาพรุ่งนี้เสียอีก มาแล้วอยู่ด้านนอกท่าทางดุร้ายอย่างกับจะกินเนื้อคนพระชายาอย่าเจอเลยดีไหมมันเอ๋อค่อนข้างเป็นกังวล หยวนชิงหลิงยิ้มพร้อมพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรเขาไม่กินเนื้อข้าหรอก พาไปยังห้องด้านข้าง ข้าจะรีบตามไป นางเปลี่ยนถอดชุดนอนออกสวมเสื้อผ้าตัวหนาแทนเอาไม้ปรับใส่เข้าไปในกระเป๋าแขนเสื้อด้วยพาแม่นมสี่กับอาซี่ออกไปพร้อมกัน ตรงไปยังหอเวิร์นกู้เมื่อรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นในวันนี้ แล้วก็มองดูใบหน้ากู้จือที่ร้องไห้จนบวมไฟแห่งความโกรธเพิ่มพูนขึ้นพร้อมพูดขึ้นอย่างโกรธเคืองว่านางพระชายาอ๋องฉู่ เมื่อกลด่าเสร็จแล้วก็ไม่สนใจที่จะไปหาพระชายาไว้ก่อนมุ่งหน้าตรงมายังจวนเจ้าพระยาจิ้งทันที หลังจากมาถึงจวนเจ้าพระยาจิ้งความโกรธเคืองของเขาก็ซ่อนไว้ไม่ไหวแล้วคว้าคอเสื้อคนเฝ้าประตูด้วยมือเดียวพร้อมพูดขึ้นอย่างโมโหว่าไม่ว่าพระชายาพวกเจ้าจะนอนแล้วหรือยังรีบไปตามนางมาพบข้า คนเฝ้าประตูเห็นท่าทีดุร้ายของเขาแล้วก็ตกใจรีบวิ่งไปหาหมันเอ๋อ เฮ้อจวนเจ้าพระยาจิ้งจะกล้ามีเรื่องกับคนที่มีสถานะขนาดนี้หรือ เมื่อตอนที่หยวนชิงหลิงมาถึงห้องด้านข้างอ๋องเว่ยก็นั่งอยู่บนเก้าอี้หลักแล้ว เขาสวมชุดของประจำราชสำนักพร้อมคลุมด้วยเสื้อคลุมสีดำแต่งตัวเหมือนกับเจ้าห้าและเมื่อมองดูตาคิ้วก็ดูคล้ายเจ้าห้ามาก เพียงแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแผดเผาไปด้วยความโมโหทำให้รูปร่างใบหน้าตระกูลอยู่เหวินแลดูดูร้ายขึ้นมา เขาเห็นหยวนชิงหลิงเข้ามาดวงตาดวงนั้นก็ลุกเป็นไฟขึ้นมาทันทีจ้องมองหยวนชิงหลิงเป็นเหมือนกับที่มันเอ๋อพูดจริงๆแทบจะกินคนได้อยู่แล้ว ส่วนหยวนชิงหลิงสีหน้าแดงระเรื่อ ตาคิ้วแฝงไปด้วยรอยยิ้มค่อยๆเดินเข้ามาย่อคำนับพร้อมพูดขึ้นว่าไม่รู้ว่าพี่สามจะมาเสียมารยาทแล้วขอพี่สามโปรดอภัย พูดเสร็จก็ไม่รอให้เขาพูดอะไรเดินไปแล้วก็นั่งลง ดวงตาอ๋องเว่ยฉายแววโกรธจัดยกฝ่ามือขึ้นตบลงบนโต๊ะอย่างแรง ปังดังขึ้นมีอะไรบางอย่างตกลงใต้โต๊ะเร็วกว่าเขาเขาหันไปมองดูกลับเห็นในมือหยวนชิงหลิงถือไม้อะไรสักอย่างไว้ตบอยู่บนโต๊ะโดยตรง ตาของเขาไม่ได้บอดมองออกว่าเป็นไม้ปราบที่ไท่ซ่างหวงทรงประทาน ความโมโหถูกไม้ปราบระงับไว้ทันที เขาพูดขึ้นด้วยเสียงเย็นชาว่าได้ยินว่าวันนี้เจ้าไปที่จวนอ๋องเว่ย พี่สามพี่สะใภ้สามดีขึ้นบ้างหรือยังยังเจ็บอยู่ไหม อ๋องเว่ยพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าไม่รู้ข้าไม่ได้มาด้วยเรื่องนี้ หยวนชิงหลิงมองดูด้วยแววตาแปลกใจพร้อมพูดขึ้นว่าไม่ใช่เพราะเรื่องนี้งั้นพี่สามมาด้วยเรื่องอะไร ความโกรธของท่านอ๋องที่แน่นเต็มอากาศทนไม่ไหวแล้วพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มว่าเจ้าไปทำให้กู้จือลำบากใจใช่ไหม แววตาหยวนชิงหลิงค่อยๆเป็นประกายเยือกเย็นพร้อมพูดขึ้นว่าทำให้ลำบากใจทำให้ลำบากใจยังไง ในใจเจ้ารู้ดีอ๋องเว่ยเพ่งมองนาง ข้ารู้ดีรู้ดีแน่นอน พี่สามเป็นถึงอ๋องแต่กลับขืนใจกักขังหญิงสาวไว้ในจวนบีบบังคับให้นางมีลูกให้เจ้าหากไม่ใช่เพราะวันนี้ข้ากับพระชายาจี้พระชายาซุนไปพร้อมกันได้ยินกู้จือร้องให้พูดขึ้นมาด้วยตนเองว่าเจ้าบีบบังคับขืนใจนาง เจ้าพูดไปเรื่อยกู้จือไม่มีทางพูดเช่นนี้อ๋องเว่ยโกรธจนทนไม่ไหวตบโต๊ะลงไปหนึ่งที หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยเสียงเย็นชาว่าข้าได้ยินเองกับหูพระชายาจี้กับพระชายาซุนก็ได้ยินกับหูยังมีอาซี่นอกเสียจากหูของพวกเราทั้งสี่คนมีปัญหาพร้อมกัน แต่กู้จือถือว่าเป็นใครกันเรื่องของนางไม่คู่ควรที่ข้าจะไปยุ่ง สิ่งที่ข้าต้องการถามคือเรื่องพี่สะใภ้สามนางตกลงมาจากตึกสูงจนขาหักพี่สามไม่ถามอาการของนางกลับมายังจวนเจ้าพระยาจิ้งเพื่อถามข้าว่ารังแกหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งหรือไม่ต่อให้ข้าบอกเจ้าว่าวันนี้ข้ารังแกนางแล้วยังไง อ๋องเว่ยตบโต๊ะแล้วลุกขึ้นพร้อมพูดขึ้นว่าหยวนชิงหลิงเจ้าอย่ากำเริบเสิบสารจนเกินไป หยวนชิงหลิงก็ตบโต๊ะแล้วลุกขึ้นพร้อมพูดขึ้นว่าอยู่เหวินเว่ยเจ้าอย่าใจจืดใจดำเกินไป อ๋องเว่ยโกรธจนปากเบี้ยวยื่นมือชี้หยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าข้าขอเตือนเจ้า เจ้าอย่ามายุ่งเรื่องภายในจวนของข้าไม่เช่นนั้นเจ้าเจอดีแน่ หยวนชิงหลิงยกไม้ปราบขึ้นมาชี้ไปทางด้านเขาพร้อมพูดขึ้นว่าข้าจะบอกเจ้าข้าจะยุ่งอย่างแน่นอน เจ้ากล้าหรือหากเจ้ากล้าเหยียบเข้าไปในจวนอ๋องเว่ยของข้าอีกก้าวข้าจะไล่นางชุยออกจากจวนทันทีให้เจ้าไปช่วยนาง หยวนชิงหลิงได้ยินประโยคนี้ความโกรธที่แน่นเต็มหม้อก็อดทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วยกไม้ปราบชูขึ้นแล้วตีลงไปบนตัวของเขาพร้อมก่นด่าว่าอยู่เหวินเว่ยเจ้าอำมหิตโหดเหี้ยมไม่สำนึกบุญคุณคนเห็นสนมดีกว่าภริยาไม่ตายดีแน่ ในเมื่อเจ้าไม่รักพี่สะใภ้สามก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับนางตั้งแต่แรกคนอื่นเขามีคู่มั่นอยู่แล้วเจ้ากลับดันทุรังทำทุกอย่างทำร้ายชีวิตคู่ของคนอื่นตอนนี้เพิ่งแต่งงานได้กี่ปีเองเจ้าก็ทอดทิ้งนางแล้วคุณหนูตระกูลชุยคนหนึ่งลูกสาวที่เขาเลี้ยงดูมาอย่างดีเพื่อให้เจ้าย่ำยีหรือ ด้วยเหตุผลอะไรเจ้าคนเนรคุณผู้ชายบนโลกล้วนต้องอับอายเพราะเจ้าเจ้าทอดทิ้งนางไม่เป็นไรขอให้เจ้ารีบหย่ากับนางวันที่พวกเจ้าหย่ากันข้าจะแนะนำคู่ชีวิตให้นางใหม่แต่งงานอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีและก็จะป่าวประกาศไปทั่วแผ่นดินว่าอ๋องเว่ยเห็นสนมดีกว่าภริยา ได้หงมาครอบครองอย่างง่ายๆไม่เห็นข้าไปรักชอบแม่ใจแก่ ตีลงไปในครั้งนี้ตีจนอ๋องเว่ยไม่มีทางหลบภายใต้ความวุ่นวายใช้มือจับไม้ปราบไว้มืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นกำลังจะตบลงไปบนหน้าหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงยื่นท้องไปข้างหน้าพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้ากล้าตบลงมา ข้าก็จะนอนลงบนพื้นไม่ลุกขึ้นมา ผมของข้าหลุดไปหนึ่งเส้นกู้จือของเจ้าก็จะถูกหั่นเป็นศพหมื่นชิ้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ